สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเจอกันในห้องเรียนภาษาไทยใช่ไหมคะ เมื่อวานเราสอบกัน วันนี้เราจึงมาเรียนกันดีกว่าค่ะ เรียนกันเรื่องสระเอาะค่ะเด็กๆ เดี๋ยวครูเบียร์จะเปิดเพลงสระเอาะนะคะ ให้เด็กๆ ฝึกร้องเพลงสระเอาะกันด้วย เพลงสระเอาะจะอยู่ในหน้าที่ 28 ค่ะ เด็กๆ เปิดเลย และร้องไปพร้อมๆ กันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
มาสิมา มาดูสระเอาะ เงาะเจาะเชาะสระเอาะเรียงราย มาสิมา มาดูสระเอาะ เงาะเจาะเชาะสระเอาะเรียงราย ไม้เอนั้นเดินนำหน้า เพื่อนอาเข้ามากรีดกราย แล้วตัวอะอยู่หลังไง ช่างสุขใจเสียจริงเอ่ย มาสิมา มาดูสระเอาะ เงาะเจาะเชาะสระเอาะเรียงราย มาสิมา มาดูสระเอาะ เงาะเจาะเชาะสระเอาะเรียงราย เสียงเอาะนั้นเป็นเสียงสั้น เสียงมันออกเสียงง่ายได้ ตัวสะกดหลีกหนีไป เป็นคำไทยไม่มีตัวสะกด มาสิมา มาดูสระเอาะ เงาะเจาะเชาะสระเอาะเรียงราย มาสิมา มาดูสระเอาะ เงาะเจาะเชาะสระเอาะเรียงราย เสียงออมีตัวสะกด ออลดไม้ไต่คูมาแทน คำมาจากต่างแดน ใช้ออแทนนดช็อกลกเอย มาสิมา มาดูสระเอาะ เงาะเจาะเชาะสระเอาะเรียงราย มาสิมา มาดูสระเอาะ เงาะเจาะเชาะสระเอาะเรียงราย
ฟังเพลงสระเอาะกันแล้วนะคะ เรามาเรียนรู้กันดีกว่าค่ะ สระเอาะ เด็กๆออกเสียงเอาะ สระเอาะ เสียงสั้นหรือเสียงยาวเอ่ย สระเอาะเป็นสระเสียงสั้นนั่นเอง เราจะเขียนพยัญชนะต้นอยู่ตรงกลาง เช่น จอเอาะเจาะ กอเอาะเกาะ งอเอาะเงาะ เด็กๆเห็นไหมคะ จะขึ้นต้นด้วยสระเอ ตามด้วยพยัญชนะต้น สระอา และสระอะนั่นเอง คำที่ผสมสระเอาะมีตัวสะกด จะลดรูปทั้งหมดเลยเด็กๆ จะใช้ตัวอกับไม้ไต่คูแทน อย่างเช่น ลอออกอล็อก เด็กๆเห็นไหมคะ สระเอาะลดรูปไปหมดแล้ว เราจะเขียนไม้ไต่คูบนพยัญชนะต้น ตามด้วยออ่าง และตัวสะกดคือกอไก่นั่นเองค่ะ ต่อไป คอออกอคอก เห็นไหมคะ สระเอาะลดรูปทั้งหมดเลย ใช้ตัวอกับไม้ไต่คูมาแทนนั่นเอง นออตอน็อตแต่มันจะมีคำพิเศษ อีกหนึ่งคำค่ะ ถ้ามีกอไก่เป็นพยัญชนะต้น ใช้รูปวรรณยุกต์โท แต่ไม่มีตัวสะกด จะให้ลดรูปทั้งหมด แล้วใช้ไม้ไต่คูแทน เช่น กอออกเกาะ เกาะไม้โท ก็ ก็ใช่ไหมคะ เราจะเขียนกอไก่ไม้ไต่คูเลยค่ะ ถ้าเด็กๆเจอคำที่เขียนกอไก่กับไม้ไต่คูก็ไม่ต้องงงแล้วนะคะ เพราะมันอ่านว่ากอออกเกาะเกาะไม้โทก็ก็นั่นเองก็นะคะ หน้านี้ครูเบสจะให้เด็กๆฝึกเขียนสระเอาะค่ะ เขียนกันเลย ต่อมาหน้า 21 นะคะ แบบฝึกหัด ข้อกอไก่ เติมพยัญชนะต้น แล้วฝึกอ่านให้คล่องค่ะ อย่างเช่น เขาให้คำว่าลูกมา ให้สระเอาะครูเบสเติมงองูเป็นงอออกเงาะ ลูกเงาะคำต่อไปครูเบสเติมลอลิง เป็นคำว่า ทออะทะ ลออเลาะ ทะเลาะคำต่อไปเขาให้ปลูกมาครูเบสจึงเติมพอพานเป็นพออเพาะ เพาะปลูก ต่อมาข้อขอไข่ เขียนคำจากภาพ โดยใช้คำสระเอาะค่ะภาพแรกเด็กๆเห็นเป็นลูกอะไรเอ่ย ลูกเงาะ เราก็เติมเงาะเลย งออเงาะ ภาพต่อไปเด็กๆก็เติมคำสระเอาะให้ครบเลยค่ะ ระบายสีกันด้วยนะคะ ต่อไปหน้า 22 โยงเส้นจับคู่คำที่สัมพันธ์กัน เด็กๆอ่านทั้งสองฝั่ง และก็โยงเส้นได้เลยค่ะ อย่างเช่นข้อแรกคำว่าหัวครูเบียร์โยงไปสัมพันธ์กับคำว่าเราะ จะได้เป็นคำว่า หัวเราะนั่นเองคำอื่นๆ เด็กๆก็โยงเลยจ้า ต่อมาข้ององู เขียนใหม่ให้ถูกต้อง อย่างเช่นคำแรก งอออกเงาะ เราก็จะเขียนพยัญชนะต้นไว้ตรงกลางนั่นเอง เอาเป็นคำที่มีตัวสะกดบ้างครูเบียร์ยกตัวอย่าง นออตอน็อตจำได้ไหมคะ ถ้ามีตัวสะกดสระอจะลดรูปทั้งหมดเลย จะใช้ตัวอกับไม้ไต่คูแทนครูเบียร์ก็จะเขียนได้ว่านออตอน็อตไม้ไต่คูจะอยู่บนพยัญชนะต้น ตามด้วยออ่าง และตัวสะกดก็คือตอเต่านั่นเองค่ะ ตั้งใจทำงานกันด้วยนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ